ยกแรกเริ่มขึ้นแล้วครับกรรมการทิชาพรสับมือ กาเมนน้ำเงินนะครับเพชรลูกอ้อนแดง ขยับถีบเข้ามาครับไม่มีอะไรครับกาเมนครับยก บังแข้งของเพชรลูกอ้อนไว้ อย่างจดๆจ้องๆครับกำลังรอครับ เพชรลูกอ้อนก็ถีบไปก่อนครับไม่ให้กาเมนเข้ามาโอ้โหแข้งซ้ายหนักจริงๆครับแข้งซ้ายหน้าของกาเมนครับ
อืม แหมทรงผมนี่เหมือน มัดมัดจุกใช่ไหม
เหมือนซามูไร
<laughs> ทางฝั่งของเพชรลูกอ้อนครับ
<laughs> อ่า
นะก็ถือว่า เป็นมวยหญิงที่อาวุธมวยไม่ธรรมดาทั้งคู่ครับ การยืนมวยการออกอาวุธนี่ไม่ต่างอะไรกับผู้ชายครับ ขยับเดินเข้าหาครับกาเมน ประสบการณ์สูงทั้งคู่ครับ ก็วัดกันในเรื่องของพละกำลังการยืนระยะบนเวทีครับ ใครหมดก่อนใครยุบก่อนครับโอ้โหมีศอกครับกาเมนตั้งแขนไล่แขนครับดูสิฮะแม่ไม่ธรรมดาครับ แบบนี้สนุกครับถือว่าประกบมาได้ถูกคู่มากๆ
ดูแล้วคู่นี้น่าจะยื้อถึงฎีกาแน่นอนครับเก่งเก๋าพอกันครับวัดกันที่แรงปลายวัดกันที่ฝีมือวัดกันที่ การตัดสินใจเฉพาะหน้าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ เนี่ยครับวงในนี่ก็ยังตีกันไม่ถนัด กาเมนขยับไปครับจะออกยังไม่ออกโอ้โหงัดศอกคนละทีครับแล้วก็วงในมาตีเลยครับเพชรลูกอ้อน โอ้ชื่อนี้เหมือนจะอ้อนแอนอ้อนแอนนะครับแต่ว่าดุจริงๆครับดูการป้ายการขวางการเกี่ยวมาตีครับ
อืม นะก็ถือว่าค่อยๆเบียดเข้าไปแล้วครับ กาเมน รูปร่างส่วนสูงนี้ดูได้เปรียบเล็กน้อยครับ ดูว่าเบียดไปแล้ว ทางฝั่งของเพชรลูกอ้อนเป็นยังไงครับนี่ฮะตั้งแขน ตั้งแขนเด้งตีครับ คือจับได้เปรียบนะครับพอ จับได้เปรียบนี่ก็ต้องแม่ต้องต้องออกอาวุธให้เยอะกว่านี้ครับ เอาละครับปักศอกเข้าไป วงในเด้งตี พยายามจะเสียบเข่าครับขวางหน้าป้ายหน้าครับเอาละคนนึงกดคนนึงขวางแม่มันตีกันลำบากครับ กำลังแขนดีทั้งคู่ครับแบบนี้กรรมการแยกดีกว่า
ถือว่าเริ่มต้นด้วยความร้อนแรงเลยครับ กาเมนพันสมบูรณ์ โดยเฉพาะศอกนะครับต้องดูดีๆเลยครับเมื่อสักครู่นี้ปักไปแล้ว ฮุกซ้ายดีครับหมัดซ้ายหน้าครับกาเมนเริ่มจะออกอาวุธด้วยความมั่นใจครับ เพชรลูกอ้อนถ้ารอแบบนี้ก็เจ็บตัวครับ ต้องเอาคืนครับเข้าไปแข้งขวาก็หลุดอีก
อืม นะเบียดเข้าไปครับ มีศอกเสริมมา เป็นระยะครับทางฝั่งของกาเมน เนี่ยฮะวงในนี่กอดกันยืนระยะไปประชิดแบบนี้มันตีกันลำบากครับ อ่ะวงนอกครับขยับหาจังหวะในช่วงปลายยกที่หนึ่ง
เข้ามาโอ้โหแข้งขวาดีครับเพชรลูกอ้อนได้แล้วก็ออกไป กาเมนขยับเข้าไปครับโอ้โหเหมือนว่าอยากจะแลกครับอยากจะชวนทะเลาะเข้ามาตีครับต่างคนต่างเหน็บต่างคนต่างตี ผ่านยกแรกพักกันสักครู่ครับ กลับมาที่ลุมพินีมวยไทยอารีนาครับ เพชรลูกอ้อนเกียรติก้องไพรกับกาเมนพันสมบูรณ์ดูยังสดใสซาบซ่าด้วยกันทั้งคู่ครับ ดูภาพช้าครับ เนี่ยครับมีงัดศอกด้วยนะครับกาเมนแล้วก็เข้าคลุกวงใน ดูเหมือนว่าจะเร็วกว่ากิ๊กหนึ่งนะครับ นี่เข้ามาขึ้นแข้งขึ้นเข่าครับได้เสร็จแล้วก็รีบดีดออกไปเลย
นี่ฮะแฟนมวย แม่เห็นตัวเองในจอนี่ก็ ตื่นเต้นไปด้วยครับ ชมมวยมันๆกันต่อครับยกที่สองครับ นี่เป็นเพียงคู่แรกของวันนี้นะครับก็ดูกันยาวๆครับทั้งหมดเจ็ดคู่ด้วยกัน คู่เอกในรูปแบบห้ายกนี่ก็จะอยู่คู่ที่หกนะครับวันนี้แฝดอโยธยามาแล้วครับแสนสิริมรัตนบัณฑิตนะครับ เจอกับเคตันเดฟาเรียจากบราซิลหนึ่งร้อยห้าสิบสองปอนด์ครับเวียดยักษ์ใหญ่รอติดตาม
โอ้ก็ประกบวงในกันตั้งแต่ต้นยกเลยครับคุณหนุ่ยครับ
ครับ ยังคงเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ กาเมน อ่ะเดินแล้วทำได้ไหมครับโอ้โหเจอล็อกครับจังหวะนี้เพชรลูกอ่อนกดลงมาครับ กดลงมาตีครับแต่ว่ามันก็ได้ทีสองทีครับยังไม่ต่อเนื่อง แข้งซ้ายครับต่อยหมัดหวดแข้ง อ่ะขยับเข้าไป ขยับเสียบเข่าครับเพชรลูกอ่อนเจอศอกของกาเมนครับเอาละ วงใน คือได้แค่กดนะครับยังตีไม่ไม่ได้ครับ
ขยับมาครับแข้งซ้ายหลุดครับโอ้โหเพชรลูกอ่อนก็เตะไปฉิวเฉียด โอ้อย่าหลุดอย่าหลวมเลยนะครับคู่นี้แต่ละคนนี่โต้ตอบอย่างรวดเร็วเลย ขยับครับรอครับหลุดอีกแล้วครับขยับเข้าไปครับเพชรลูกอ่อนเข้าไปยังไม่มีอะไร มาประกบวงในดีกว่าครับมันอยู่กันข้างหน้าครับตีกันให้เห็นเห็นขยับตีแหมถือว่ากาเมนนี่ป้องกันวงในเพชรลูกอ้อนได้ดีเลยครับยังตีไม่ถนัดเท่าไหร่ครับแข้งขวามาขวาคืน ขยับรอครับรอ โอ้โหง้างนานเหลือเกินครับเข้าไปก็วงในครับ
อืม นี่ฮะวงในมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับคือตีกันได้ทีสองทีครับ ส่วนมากนี่เป็นเกมจังหวะวงนอกครับชิงจังหวะกัน แข้งขวาติดบังครับกาเมน อ่าแล้วครับจับในได้แล้วยังไงต่อตีเข่ามาตีคืน เร่งตีเนี่ยฮะ ยังไม่ค่อยชัดครับ มาลุยกันต่อที่วงนอก กาเมนขยับเข้าไป ขยับเข้าไปแข้งขวาโอ้โหแข้งนี้ได้แต่ก็โดนเข็นล้มลงไปครับยืนขาเดียวหลักไม่ดีครับ ลุกขึ้นมาเดินต่อ นี่ฮะเพชรลูกอ่อนก็ไม่หนีมากนะครับ วงใน รวบเอวครับไม่ชัดแยกดีกว่า
ดูเหมือนว่าแผนของเพชรลูกอ่อนนี้จะมาสู้วงในแล้วครับ ในขณะที่แข้งซ้ายของกาเมนครับเน้นวงนอกครับ เข้ามางัดศอกซ้ายอีกแล้ว โอ้โหมีศอกมาเรื่อยๆครับชวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมาเดี๋ยวต้องได้เรื่องเลยครับ วงในก็ยกกันตีคนละทีสองทีครับได้เสร็จแล้วก็ออกมา กรรมการสับชกต่อ โอ้ต่อเนื่องจริงครับคู่นี้ออกอาวุธกันไม่หยุดจริงๆเข้าไปคลุกวงในเลยครับชิงตีครับเพชรลูกอ้อนกาเมนขวางหน้าป้ายยังตีไม่ได้ครับ
อืม นี่ฮะ ปลายยกที่สองครับ คือเน้นวงนอก จะชัดเจนกว่าครับอาวุธของทั้งคู่ แต่ถ้าวงในเนี่ยมันก็จะตีแบบปอแปะครับ นี่ฮะ สุดท้ายกรรมการก็ต้องแยกครับเพราะว่ามันไม่ค่อยชัดเจน นี่ฮะ ยกบังได้ครับ อ่ะช่วงปลายยกครับมีอีกไหมอีกสักชุดหนึ่งครับ กรรมการจะได้จัดตัดสินง่ายๆหน่อยครับ มีไหมครับขยับเดิน อ่ะหลุดหลุดหลุด เจอกับปั้นครับของเพชรลูกอ่อน ปลายยกครับหมดยกที่สอง
สองยกผ่านไปครับถือว่าใช้แรงเยอะด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งเพชรลูกอ้อนเกียรติก้องไพรกับกาเมนพานสมบูรณ์ครับ แต่ยกที่แล้วเราก็เห็นเลยนะครับทั้งคู่นี่แลกอาวุธโดยเฉพาะวงในกันนี่ ไม่มีใครยอมได้เปรียบเสียเปรียบเลยครับ ต่างคนต่างงัดต่างคนต่างตี แต่ที่เห็นนี่ก็คือกาเมนนี่จะมีศอกมาช่วยด้วยครับ เนี่ยรัดแล้วก็รัดแน่นรัดแข็งแรงนะครับเพชรลูกอ้อน มีแข้งขวาหวดเต็มๆครับแต่ว่าโดนเกี่ยวล้มลงไป
อ่ะตามกันต่อครับยกสุดท้ายแล้วครับ สามยกรู้ผลครับฉะนั้น แหมเรื่องของอาวุธนี่ไม่ต้องรอนานครับ แป๊บแป๊บเดียวนี่หมดยกแล้วครับ ฉะนั้นลุยได้ลุยเลยนะครับ ออกให้ชัดออกให้เน้นนะครับกรรมการนี่รอชมรอกาคะแนนให้อยู่ครับ ลุยต่อครับยกสุดท้ายยังคงเป็นการเมนที่ขยับเดิน เพชรลูกอ่อนก็ไม่หนีนะครับอยู่ยืน กลางเวทีเลยครับ รอบังรอโต้ครับดักเสียบเข่า แล้วก็ออกมาเน้นวงนอกครับ แข้งขวาอีกแล้วครับซ้ายคืน วงในกดคอลงมาครับ คนหนึ่งก็ขวางเสียบเข่าก่อนจากไปหนึ่งที
โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงๆครับซ้ายมาซ้ายคืนครับเข่ามาก็เข่าคืนครับงัดศอกเหมือนกันครับเพชรลูกอ้อนครับใช้ได้เลย ตอนนี้รอจังหวะครับใครพลาดใครหลวมไม่มีสิทธิ์โดน กาเมนขยับมาครับเตะพับนอก โอ้โหหนึ่งสองเต็มหน้าแล้วก็รัดครับวงในแต่ว่าเพชรลูกอ้อนชิงตีก่อนวงในครับวัดกันดู โอ้โหดูแล้วคู่คีสูสีครับต่างคนต่างกันต่างคนต่างตีได้เลยครับ เข้ามาครับหนึ่งสองเจอเข่าของเพชรลูกอ้อนอีกแล้ว โอ้แกขยันยกจริงๆครับเพชรลูกอ้อนครับยกทุกเหลี่ยมยกทุกมุมจริงๆครับ
อืมอ่ะขยัน นำไปสู่ชัยชนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับโหแข้งของเพชรลูกอ้อนครับดึงจังหวะแล้วเตะเน้นๆเลย วงในก็ รวบเอวแต่ยังตีได้ครับ ดูอาการมวยนี่ไม่ได้มีอาการแผ่ว หอบเหนื่อยให้เห็นเลยนะครับยังคงอาวุธออกอาวุธได้เรื่อยๆอ่ะแล้วครับจังหวะนี้กดลงมา กดลงมาเด้งตีครับ ได้หนึ่งที กาเบนยังคงขยับเดิน เจอฮุกซ้ายครับ ขยับเข้าไป ไล่แขน ไล่แขนแต่ว่าไม่ตีนะครับ
โอ้ก็จะดูคู่คีสูสีนะครับเกมทั้งคู่ครับ ดุด้วยกันทั้งคู่ครับอาวุธออกถึงลูกถึงคนด้วยกันทั้งคู่ โดยเฉพาะวงในนี่โอ้โหเบียดกันเอียดอาร์ตจริงๆครับ เข้ามาครับโอ้โหหลุดครับเจอแข้งซ้ายเออเจอแข้งขวาของเพชรลูกอ้อนครับเต็มๆพอได้เสร็จแล้วก็มาวงในเลยครับรัดแบบนี้กรรมการแยกออกมาอีกทีหนึ่ง
ช่วงปลายยกแล้วครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับ ดูว่า เดินเข้าไปแล้วทำได้หรือเปล่าครับกาเมน อ่าหลุด นี่ครับ จังหวะสองนี่ยังทำได้ดีครับเพชรลูกอ้อนอ่าวงในขวางได้แต่ตีไม่ได้ครับ เนี่ยปัญหาของกาเมนคือวงในนะครับ เพราะว่าบางจังหวะนี่จับได้เปรียบแต่ก็ นี่ฮะคือยังยังตีไม่ต่อเนื่องไม่ชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะกดแขนคู่ชกไว้มากกว่า ยี่สิบวิสุดท้ายครับ เพชรลูกอ้อนดักจังหวะ รอจังหวะสอง ได้มาหนึ่งหมัดเอาละครับวงใน นี่ฮะกดแขนแล้วเสียบเข่า
แต่ก็ได้แค่ทีเดียวนะครับช่วงปลายยกแล้วครับ ใครจะเข้าป้ายครับอีกไม่กี่วินาทีรู้กันนะโอ้โหงัดศอกซ้ายสวยครับ มาได้ของดีตอนปลายยก หมดยกสุดท้าย โอ้สู้กันได้สนุกจริงๆครับคู่แรกเปิดหัว LWC Super Champ วันนี้ ไปดูครับไฮไลท์ยกที่ผ่านมา เนี่ยงัดศอกซ้ายนะครับถ้าใช้บ่อยๆนี่โอ้น่าจะสร้างปัญหากับเพชรลูกอ้อนพอสมควรเลยครับ ต่อยขวาเต็มๆหน้าได้แล้วก็รัดครับแต่ว่ารัดแล้วก็ ยังตีไม่ได้ลูกนี้เตะหลุดครับ เจอเตะกินปลาไปหนึ่งที เด็กกับหวดไปเต็มๆสะโพกครับตัวเองก็รู้แล้วครับว่าหลุดครับ ยิ้มเขินๆทีหนึ่ง งัดศอกครับลูกนี้ก่อนหมดยก โดนไปเต็มๆครึ่งปากครึ่งจมูกนะครับใครจะชนะพบคุณแมทธิวดีเลยครับ
และคู่แรกในวันนี้จบลงเรียบร้อยครับ เรามาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะ Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, we have our winner from the red corner เพชรลูกอ่อนเกียรติก้องไพรครับโชว์จาก